รอถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นกันอยู่ใช่ป่ะอาจารย์ไปถ้าทำทำทำพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งถ่ายเลยจ้า
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回り下がれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよさみよ恋せよみんな。
เฮ้ยงุนหงิดโมโห ไปซื้อไอติมมาแล้วเขาไม่แถมกรวยออกมาก็เลยจัดกรวยเจ้าหน้าที่ไปซะเลยหนึ่งกรวยนี่ไปถึงบ้านแล้วจะไปสวมหัวคนก็จะได้ทักว่าไอ้หัวกรุกกรุกไอ้หัวแหลมหัวแหลม ข้างนอกนะบรรยากาศดีแต่มีม่านบางนะอยากให้เห็นแฟบไว อ้าวอุ้ย โอ้โหไปทั้งแถบแบบนี้ต้องเสียตังค์เพิ่มไหมเนี่ย ชิบหายแล้วเที่ยวไม่สนุกแล้วกูกลุ้มเลย ช่วงนี้ได้ข่าวว่าน้ำท่วมบ่อยลุงก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองได้เสียทรงใส่ส้นสูงทีนี้ก็เดินลุยน้ำไปส่งลูกค้าได้อย่างสบายใจละมาพอได้ใส่แล้วมันก็ติดใจพรุ่งนี้ต้องใส่กระโปรงทรงเอมาทำงานแล้วละอีดอก นี่สิช่วยสู้ภาวะโลกร้อนเปลี่ยนตึกให้เป็นแอร์แฮ่มันจะแบ้เหรอพี่ มันจะมีดอกหนึ่งในกลุ่มที่เป็นแบบนี้และก็จะมีคนหนึ่งในกลุ่มที่เป็นแบบนี้โอ้ ตัวละครโจโจ้ที่เรียงตามความสูงมันก็จะมีอยู่คนหนึ่งอะนะแบบ <laughs> ก็จะมีอยู่คนหนึ่งอะนะ <laughs> สงสารว่าหัวไม่พ้นป้ายเลย <laughs> อะไรวะขยะสังคมเลื่อนเอ้ยไม่ใช่ทำไมถุงขยะเดินได้วะนะมึงก็เรียกกูซะเสียเลย ไปเปิดเวอร์ชัน Ultimate เดินเล่นกันสักหน่อยเพื่อน
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง อากาศเริ่มร้อนแล้วกลับบ้านไหม
เอานะทนหน่อยกลับบ้านไปเดี๋ยวให้เพชรดีกีไทซีทันเดอร์โบรับรองไฟฟ้าของเจ้าเนี้ยอร่อย
อย่าปล่อยให้อยากแล้วจากไปนะ
มันถึงขนาดนี้แล้วเหรอวะ แม่ของแซ่บๆแบบนี้เขามีเคล็ดลับยังไงวะใส่อะไรถึงอร่อยเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ต่อยแกใส่ปืนว่ะ เผากงเต็กปีนี้ถ้าไม่รู้จะเผาอะไรเราขอแนะนำกงเต็กรถไฟฟ้าสามารถขอจดทะเบียนได้ที่กรมขนส่งสวรรค์ ประหยัดน้ำมันปลอดภัยแบตเตอรี่ไร้สารตะกั่วถูกใจบรรพบุรุษชัวร์ไม่ต้องกลัวท่านจะตกเทรน ถึงด่านต้องเสียตังค์เล็งกระจกหลังแล้วจอดเฮ้ยเตือนมึงเตือนจ่ายตังค์ก่อนเงอะเออเออเอออะไรวะเออกำลังเข้าเฝ้าพระอินทร์ตื่นมากูโดนเช็คบิลแบบงงๆแป๊บนึงนะครับเอ่อนี่ครับอ้าว โอ้ฝันว่าได้รับทรัพย์ตื่นมาทรัพย์หายอะไรวะกู พบเป้าหมาย น้ำน่ากินแม่เดี๋ยวไปชิมให้นะฮะลุงอ้าวไปละมันมาไวไปไวมึงเป็นใครวะเนี่ยเฮ้ย ข้าวร้อนๆได้แล้วเอ้าแหกทั้งถัง จากอาหารพื้นเมืองมึงกลายเป็นอาหารพื้นร้านทันที เอิมขอถามสักคำนะพี่นี่พวงกุญแจหรือพวงองุ่นลูกโดกเป็นพุ่มเชียวเดี๋ยวขอลองชิมสักลูกดูได้ไหมว่าเปรี้ยวไหม คนเล่นเกนชินต้องถูกใจเนี่ยรถลายท่านไรเด็ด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 ท่านไรเด่นท่านไรเด่นเนี่ยนะสาวเอาทำไมกูเห็นประธานเสี่ยวมี่ ไม่เจอหน้ากันแป๊บเดียวท่านไรเด่นหน้าแมนขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ฮัลโหลคนไหนนะทานข้าวกันไว้หนึ่งทุ่มนี่สามทุ่มแล้วยังไม่มาเลยอยู่ไหนเนี่ย
เออ เออคาดว่าตีห้าก็ยังน่าจะไปไม่ถึงอะจะที่รักจ๋า
อืมฉี่ร่องดำเพื่อทำการกลบร่องรอยอ้าวไอ้นี่ก็ปล่อยไว้ไม่ได้เหมือนกันต้องทำการซ่อมแซม เป๊ะละค่อยสบายใจหน่อย เดินผ่านกล้องตัวนี้ทีไรใครที่เคยดูโจโจ้จะเข้าใจว่าทำไมลุงเหมือนโดนใครใช้เลเควียมแหมมันเยี่ยมจริงๆเหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่างเอานายมบาลแล้วครับยังไม่ตายนะจ๊ะ ตะตะตะเต่า ในแมปนั้นผมเห็นเต่าใช่ไหม มองยังไงเป็นเต่าจะว่าเขาขับช้าเหรอไม่น่าใช่นะ มาซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งทีก็ต้องมาล่อเอาของฟรีสิจ้าแหมไอถุง wrap น่ะเขาไม่คิดตังค์หรอกใครบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกโปรดดูไว้ไอพวกถุงเคป๊อปถุงร็อกถุงแจ๊สถุง อาร์ แอนด์ บี อาจจะคิดตังค์แต่ว่าถุง wrap น่ะเขาไม่คิดหรอกนะจ๊ะเยอะ
ไรเดอร์ส่งของครับ
จ้าข้างบนได้ไหม
ข้างบนมันยัดไม่ได้แต่ข้างซ้ายก็ไม่มีรู
อ้าวไม่ได้เลย อ่ะดูแล้วเอาไงไม่เอาก็ได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
อันนี้ผมจ่อให้บริการเต็มที่ผมมีเวลาว่างอ่ะ
โอ้ โอ้บริการดีจังเว้ย
มาเลยผมว่าง
จูวับ
ว่างจนเมื่อยแล้วเนี่ย
ขาเรียวยาวเป็นสง่าแต่ว่าหัวมันยังให้กูไถเกลียนอยู่เลยไอ้ด้วยตัดแล้วหล่อเหมือนเจ้าของช่องหรือยังครับเองตัดยังไงก็ไม่หล่อเท่าเจ้าของช่องหรอกแต่ออกไปจากเนี่ยไปตัดขาทิ้งหน่อยนะลูกยาวเกิน โคลังเบียพิกเซลภูมิใจเสนอคู่ใหญ่ฟัดเต็ม speed นะเอาไหม
ลักษณะอย่าไปอีเซใคร
นั่นเลขทะเบียนรถหรือผมกำลังพบทฤษฎีพีทาโกรัสคุณตำรวจครับช่วยใส่คำตอบให้ทีมันขัดตา รู้เหมือไรวิธีเปิดประหงองที่ถูกวิธีเปิดมาอย่างนี้แล้วต้องหมุนกลับด้านเสร็จแล้วก็เปิดได้เลยเจ้าของช่องก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่แหละ
เอาถอย
อ่ะถอย
ถอย
ถอยนะ
ถอยอีก
พอยัง
ไม่นิด
อีกนิด
โอเคชนแล้วพอได้
โอ้ย
อุ้มแหมมันก็ล่อตาล่อใจเหลือเกินถ้าเอามอไซค์มาแล้วจะเหินสักทีเขาทำไว้เพื่อการนี้ใช่ไหมว่ามีไว้ทำไมวะเนี่ย
เช็ดหม้อให้ดีชีวิตติดโซเชียลเดี๋ยวมันจะได้ทำกับข้าวแบบเพลินเพลินอ่ะประเดิมเมนูแรกใส่ลงไปสะบัดสะบัดสะบัดงับอ่ะเดี๋ยวก็สุก
ให้ตายเถอะนี่มันเป็นภาษามิติที่ create สุดๆดูแล้วก็หยองเหมือนกันนะ เออใครที่ว่างอยู่ก็ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันว่าทางข้างหน้านั้นมันจะไปทางไหนวะเนี่ยโอ้โหลูกศรชี้มั่วใช่ไหมคิดว่าสู่สามสิบตัวคอนทรา
ดูก็รู้ว่าน้องคนนี้คือ creator มืออาชีพ ตัดต่อเหมือนรีบกลับบ้านไปเก็บผ้าแต่ว่างานออกมานี่เป๊ะโคตรโหดสารรัฐบาลเขมร
นี่น้ำแข็งขัดจับคู่กับน้ำเปล่าเลือกเอาแต่ก้อนใหญ่ๆให้เลยเฮ้ยไม่เคยลองนี่ต้องลองนะใส่กล่องกลับบ้านเปล่าแล้วกินนี่
ผมว่าพี่เอาใส่ถุงหิ้วให้ผมเหอะขอหลอดไว้ดูดด้วยนะโอ้ แรงลมทางซ้ายประมาณยี่สิบห้าองศาอืมเคยเห็นป่ะพระรามแผงสอนเดี๋ยวได้โชว์ของให้เห็นอ่าเล็งงางละจึ๊ก
โอ้โหสวยงามบัดนี้ลูกศรพระรามได้ตกลงมาตายต่อหน้าแล้ว
นี่เคล็ดลับแป้งของป้านี่หอมทุกแผ่นเพราะแต่ละแผ่นนี่รีดด้วยสเปรย์ดับกลิ่น
มันหมดแล้วก็ควรจะเอาไปทิ้งนะป้าเอามาใช้ทำไมอ่ะ
หมดแล้วไงมันกลับตัวกลับใจเป็นไม้หนวดไปไหนไงใจแคบว่ะ
เออมาถามว่าจะเข้าแอปเถาเป่าไหมไม่อะไม่อยากเข้า
กำลังโหลด ติ้งดิงคุณต้องการเข้าแอปเถาเป่าไหม
อ้าว โอ้โหเยี่ยมจริงๆเยี่ยมแบบคาราบาวก็กูไม่เอาแล้วมึงจะเปิดขึ้นมาทำไม ปฏิเสธไปแม่งก็ขึ้นเหมือนเดิม
ขับรถเหยียบหมดหนึ่งพันครั้งปลดล็อกสกินทองเหยียบจนร้องอะกูที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้ซื้อมานะ ถามจริงๆเหรอว่านี่พี่มีปัญหาอะไรครับ
อ่ะมันมีอะไรอะฮะ
ก็ผมถามพี่ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วถามว่านี่รถเมล์ใช่ไหมแต่พี่ตอบผมว่ายังไงผมถามพี่ดีๆพี่ตอบว่าอะไร
รถเมล์ไหนนี่มารถกูกูไม่รู้จักคนชื่อเมย์
อ้าว ผมไม่ได้ถามว่าใครเป็นเจ้าของผมอยากรู้ว่าชนิดรถนี่มันรถเมล์ใช่ไหม
กูเนี่ยสมชายขับนี่รถกู
โอเคพี่สมชายต่อจากนี้ไปมันไม่ใช่รถเมล์แล้วมันจะเป็นรถสมชายแบบนี้พี่โอเคเปล่า
เออก็เข้าใจนี่หว่า
นี่สรุปแล้วผมบ้าหรือพี่เมากันแน่วะเนี่ยงงไปหมดแล้วอู้ชีวิต
เมื่อคุณมองไปที่ผู้พัน เค เอฟ ซี และเห็นอีแง่งนั้นเป็นแขนกับขาสายตาของคุณก็จะโฟกัสไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เห็นเขาดีดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บดีดปั๊บอ้าวไม่เปลี่ยน
โอ้ใจเย็นๆจะเปลี่ยนทีมันนี่ก่อน
ตรงนั้นละจ้าที่เก็บเป่าอ้าวเชฟฮึบอ๋อโอ้โหเปิดขึ้นมากูคิดว่าอยู่ศูนย์ครูโบต้าเออมึงให้กูเปลี่ยนนมหนูแล้วไงอะไรเนี่ย
ล้อเล่นจ้ามันอยู่ข้างรถจ้า
แล้วมึงให้กูมายัดตรงนี้อีดอกไม่บอกแต่แรกอ่ะ
ปิดท้ายให้เขาด้วยจ้ะที่รัก
โอ้ยกูไม่ซัดมึงก็ดีแค่ไหนแล้วใช้กูแล้วใช้กูอีกคืนนี้มึงได้ขีดแน่กูขอสาบานเลย มึงเจอ
หากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือนี่ก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของผมได้สำหรับวันนี้เถียงกันมันต่อก่อนก็บอกว่านี่รถสมชายไม่ใช่รถเมล์นี่ไอ้นี่ก็เถียงเก่งจังเลยเออ